คนไหนถ้าจะเป็นแม่ค้าอย่าขี้เหนียวนะ ถ้าคุณเอาความขี้เหนียวออกจากใจไปไม่ได้นะคุณอย่าเป็นแม่ค้านะ มันไม่สำเร็จหรอก เราลำบากมาก่อนเราเลยรู้ว่า ถ้าวันหนึ่งอ่ะเราสุขสบายเรามีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะ เราอยากส่งต่อให้คนที่เขาลำบากอะว่าอย่ามาเจอแบบฉันเลย เพราะฉันเนี่ยกว่าจะผ่านมาได้แต่ละอย่างมันใช้ความอดทนสูงนะ ก่อนที่เป็นพี่ญาคนรุมก็คือเป็นพี่ยาธรรมดาเนี่ยแหละ เป็นพี่ยาขายไก่ทอด เป็นแม่ค้าตลาดนัดทั่วไปทำมาหมดแล้วอ่ะทุกอาชีพ เป็นแม่ค้า เป็นสาวโรงงาน เป็นคนรับใช้ เป็นพี่เลี้ยงเด็ก งานอะไรที่ได้เงินเราทำหมด น้ำพริกก็จะ30 ตัวแล้ว พี่ยาทำเอง วันต่อวันใหม่วันต่อวัน คือถามว่าวันต่อวันไหมลูกค้าต้องนั่งรอเป็นวันนะกว่าจะได้กินของเราอ่ะ มีน้ำพริก มีหมูกระจก มีหนังไก่ มีกากหมู มีนรกปลานรกกุ้ง นรกปลาร้า เผาปลาร้า ตาแดงปลาย่าง ตาแดงกุ้ง ตาแดงแมงดา เผาแมงดา ปลาหมึกกระตอย ปูกระตอย น้ำพริกอร่อยนะ แล้วก็มีอะไร หมูผัดกะปิ หมูชาววัง อันนี้พี่ยาคิดสูตรเองหมดเลย อันนี้ยังไม่หมดนะ เยอะ ถามว่าจริง ๆ แล้วคิดได้อีกไหมคิดได้อีก แต่ลูกน้องทำไม่ทัน <laughs> ของดีและถูกไปอยู่ที่ไหนคนก็ตามไป มันจริง ถ้าแม่ค้าคิดแบบพี่ยานะ ไม่มีคำว่าจนอยู่ในชีวิต ก่อนที่เป็นพี่ญาคนรุมก็คือเป็นพี่ยาธรรมดาเนี่ยแหละ เป็นพี่ยาขายไก่ทอด เป็นแม่ค้าตลาดนัดทั่วไป งานอะไรที่ได้เงินเราทำหมด พอมีครอบครัวก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเราทำงานไปเรื่อยๆ เงินเราน่าจะไม่พอใช้แน่ๆ แล้วก็เราก็คือมันลำบากมากไง พอสิ้นเดือนมาเนี่ยไม่มีตังค์กินข้าวแล้วทำงานได้วันละ162 บาทอ่ะ ก็เลยคิดแล้วว่าเอ้ยน่าจะไม่ดี น่าจะเปลี่ยนอาชีพ ก็น่าจะเป็นแม่ค้าที่เราถนัด พี่ยาไปขายผลไม้แล้วพี่ยาไปขายติดกับเพื่อนที่ขายปลาทอด แล้วเขาอ่ะบอกว่าพี่ยาไม่ต้องขายหรอกผลไม้พี่ยาไปขายปลาทอดเหมือนหนูเถอะเขาขายเขาบอกว่าเขาได้กำไรเดือนเป็นแสนเขาก็เลยพี่ยาก็เลยเชื่อเขาเขาก็บอกเราหมดทุกอย่าง พาไปซื้อปลาพาไปทำหมดอ่ะสอนหมดอ่ะการที่ขายปลาทอดคือของที่แบบว่าปลาที่เหลือๆเราก็ไปทำเป็นน้ำพริกได้ มันก็คือไม่ต้องทิ้งเลยไงเกล็ดปลาก็ขายได้ก้างปลาก็ขายได้ เราก็เลยคิดว่าอาชีพนี้น่าจะดี เราก็เลยยึดอาชีพขายปลาทอดมาตลอด พอวันหนึ่งเราขายปลาทอดแล้วเราขายดีใช่ไหมแฟนก็เลยนึกว่าเอ้ยเราน่าจะเอาไก่มาทอดบ้าง น่าจะเอาหมูมาทอดบ้างแฟนเป็นคนคิดนะนี้เขาก็เอาหมูเอาไก่มาทอดมันก็ดีลูกค้าก็ตอบรับอีกไก่เหลือหมูเหลือทำไงเอามาทำน้ำพริกอีก มันก็เริ่มต้นจากเป็นแม่ค้าน้ำพริกนั่นแหละพี่ยาเป็นคนชอบขายของไม่แพงเพราะพี่ยาคิดว่าถ้าเราขายของแพงเราจะขายไม่ดี คิดว่าเอ้ยตรงนี้แหละที่ของฉันแล้วพี่ยาก็เลยอยู่ตลาดดินแดงมาประมาณ18 ปี ทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่นะถึงแม้ว่าพี่ยามีโรงงานแล้วพี่ยาก็ไม่เลิกนะจากต้นกำเนิดของเรานะเราไม่ลืม น้ำพริกก็จะ30 ตัวแล้วพี่ญาทำเองวันต่อวันใหม่วันต่อวันคือถามว่าวันต่อวันไหมลูกค้าต้องนั่งรอเป็นวันนะกว่าจะได้กินของเราอ่ะบางคนนี่6 โมงเนี่ยมานั่งรอหน้าโรงงานแล้วนะคือแม่ค้ายังไม่เปิดร้านเลยนะมานั่งรอหน้าโรงงานพี่ญาขับรถมานี่โอ้โหลูกค้าเต็มหน้าร้านแล้วแล้วมานั่งรอน้ำพริกบางทีรอกว่าจะได้นะเที่ยงบ่ายมันผัดไม่ทันไงเราผัดใหม่ๆสดๆมีน้ำพริกมีหมูกระจกมีหนังไก่มีกากหมูมีนรกปลานรกกุ้งนรกปลาล้าเผาปลาล้าตาแดงปลาย่างตาแดงกุ้งตาแดงแมงดาเผาแมงดา ปลาหมึกกระตอยปูกระตอยน้ำพริกอร่อยนะแล้วก็มีอะไรหมูผัดกะปิหมูชาววังอันนี้พี่ญาคิดสูตรเองหมดเลยอันนี้ยังไม่หมดนะเยอะถามว่าจริงๆแล้วคิดได้อีกไหมคิดได้อีกแต่ลูกน้องทำไม่ทัน เราก็ไม่รู้เลยนะว่าวันหนึ่งอ่ะเราย้ายมาอยู่ที่ไกลขนาดนี้กันดารไหม มีแต่ท้องนาไหมพี่ญาก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ญาย้ายมาแล้วเนี่ยเขาจะตามมาไหมวันนั้นนะที่ตัดสินใจซื้อตรงนี้นะถ้าเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรขอให้เราแบบว่ามีความสุขสักทีเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกับคนอื่นเรื่องที่จอดรถแค่นี้เองพี่ญากับแฟนเนี่ยนั่งคิดกันสองคนนะว่าเราต้องย้ายแล้วแหละลูกค้าจะมาไม่มาเราต้องเสี่ยงนะไม่มาก็คือจบไม่ได้กำไรก็คือขายไปตามสภาพขายไก่ทอดเอาเหมือนเดิม10 บาทเหมือนเดิมไปเริ่มต้นใหม่ก็ไม่เป็นไรแต่อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นเขาเท่านี้เองคิดแค่นี้ขอบอกเลยว่าย้ายมาตรงนี้วันแรกเปิดไม่เป็นทางการนะพี่ญานะคนมาเต็มเลยนะคือลูกค้าตอบรับแบบโอ้ยเราแบบมันเป็นความภูมิใจมากเลยที่พี่ญาบอกว่าพี่ญาคนรุมอยู่ตรงไหนคนก็รุมมันเป็นจริงจริงๆคือมันไม่ได้พูดไปในตลาดอย่างเดียวนะลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่พี่ญาบอกว่าของดีและถูกไปอยู่ที่ไหนคนก็ตามไปมันจริงถ้าแม่ค้าคิดแบบพี่ญานะไม่มีคำว่าจนอยู่ในชีวิต เราลำบากมาก่อนเราเลยรู้ว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะเราสุขสบายเรามีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะเราอยากส่งต่อให้คนที่เขาลำบากอ่ะว่าอย่ามาเจอแบบฉันเลยเพราะฉันเนี่ยกว่าจะผ่านมาได้แต่ละอย่างมันใช้ความอดทนสูงนะถ้าวันหนึ่งเรามีลืมตาอ้าปากได้เรารวยเราหรือเรามีกินเนี่ยเราจะเผื่อแผ่คนที่ไม่มีกินน่ะอาชีพแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ได้สำเร็จได้ภายใน1วันหรือ2วันนะมันต้องใช้ความชำนาญเป็นปีแล้วอาชีพแต่ละอย่างที่พี่ญาผ่านมาเนี่ยนะที่พี่ญามาสอนผู้คนนะ พี่ญาน่ะจะจับมือสอนใช่ไหมถ้าเขาทำไม่เสร็จไม่สำเร็จหรือไม่ผ่านเนี่ยพี่ญาก็จะไม่ขายของให้เพราะเรากลัวว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จถ้าเขามาเรียนกับพี่ญาแล้วเขายังไม่เก่งพี่ญาก็จะไม่ขายของให้เพราะพี่ญากลัวว่าเขาจะทำให้มันล้มแล้วพอเขาล้มปุ๊บเนี่ยเขาก็จะท้อ คนเราพอลงทุนไป1,000 2,000เนี่ยพอขายไม่ได้เนี่ยก็จะท้อและจะรู้สึกว่าเฮ้ยอาชีพนี้ไม่น่าได้แต่เรารู้ไงว่าถ้าเขาเรียนกับเราแล้วเขาไม่ต้องนับ1ไงเขานับ2นับ3ไปเลยไงแต่อย่างพี่ญาเคยนับ0มาก่อนแต่คนที่ผ่านจากพี่ญาไปเนี่ยเขาต้องได้นับ4นับ5ไปเลยไงแล้วเขาจะก้าวข้ามคำว่าพลาดไงเขาจะไม่พลาดไงพี่ญาก็เลยคิดว่าลูกศิษย์พี่ญาที่มาเรียนกับพี่ญาเนี่ยเขาไม่พลาดแน่นอนเขาไปเปิดร้าน 2-3 วันเนี่ยเขาก็ขายดีเลย คนไหนถ้าจะเป็นแม่ค้าอย่าขี้เหนียวนะถ้าคุณเอาความขี้เหนียวออกจากใจไปไม่ได้นะคุณอย่าเป็นแม่ค้านะมันไม่สำเร็จหรอกถ้าเราอยากได้เนี่ยเราไปอยากได้ของเขาใช่ไหมมันก็ได้ทีเดียวสมมติว่าขายเสื้อผ้าเนี่ยบางคนเป็นแม่ค้าพี่ญาเคยเห็นนะขายให้อย่างเดียวเลยใส่ได้ใส่ไม่ได้ก็บอกว่าใส่ได้อย่างเงี้ยยัดเยียดให้เขาซื้อเขาก็ซื้อทีเดียวไงแต่ถ้าเราให้ใจเข้าไปโอ้ยพี่ตัวเนี้ยน่ะพี่ไม่น่าจะใส่ได้นะเราก็บอกเขาไปตามตรงใช่ไหมเป็นแม่ค้าถ้าเขาใส่ไม่ได้เราอยากขายให้เขาแล้วเราได้อะไรไปรู้ไหมเราไม่ได้เงินเขาหรอกวันเนี้ยเราไม่ได้เงินเขาเขาไม่ซื้อเราใช่ไหมเรามีเสื้อตัวที่เขาใส่ไม่ได้แล้วเราบอกเขาว่าพี่ใส่ไม่ได้หรอกแล้วเราไม่ได้ขายเขาแต่เราได้เขามาแล้วได้ใจเขามาแล้วไงเขาเดินกลับไปเฮ้ยแม่ค้าคนนี้ดีว่ะกูใส่ไม่ได้ก็บอกว่าใส่ไม่ได้ถ้าเป็นแม่ค้าคนอื่นก็คงจะโกหกว่าใส่ได้เราได้ใจเขามาแล้ววันหลังก็ต้องมาอีกเชื่อเปล่าแล้วเขาอาจจะรักเราที่ลูกค้ามาหาพี่ญาอะไรรู้ไหมเพราะเขารักเราเขารู้ว่ามาหาพี่ญาฉันไม่ถูกหลอกแน่นอนพี่ญาจริงใจไงต่อไปเราจะขายอะไรให้เขาเขาซื้อหมด